สวัสดีครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมลดน้ำหนักด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับจาก 89 เหลืออยู่ 70 นะครับผมทำอย่างไรนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมเองเนี่ยนะครับผมจากเมื่อก่อนก็เคยเป็นเด็กที่อ้วนมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนนะครับผมจบการโรงแรมกับการท่องเที่ยวมาเนาะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมคือมันก็ต้องแบบแลดูดีอะเนาะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมก็หันมองเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมมีแต่ผู้หญิงสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผู้ชายมีแค่3คนเท่านั้นเนาะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมคิดขึ้นมาในใจเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจะปล่อยตัวเองไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมจะทำอย่างไรเนาะก็คิดๆๆเนาะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ หันไปปั่นจักรยานนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นผมเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วนะครับก็หันไปปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับการปั่นจักรยานของผมเนี่ยนะครับผมเราก็จะปั่นตอนช่วงเย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กินปกตินะในช่วงนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะผ่านไป1อาทิตย์นะครับจากน้ำหนัก89นะเอ๊ะก็มาชั่งอีกทีทำไมน้ำหนักเนี่ยนะมันก็ยังอยู่89เหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะผมก็คุยกับแม่ผมเนาะแม่ผมบอกว่าเราลองเบาช่วงเย็นดูสิผมก็เริ่มต้นใหม่นะครับก็ปั่นจักรยานไปนะครับเช้ากลางวันเนี่ยกินปกติเลยนะครับแล้วตอนช่วงเย็นเนี่ยนะครับผมก็เบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจน แทบไม่กินเลยนะครับ3เดือนเท่านั้นนะครับผมน้ำหนักจาก89เนี่ยนะครับผมลงมาอยู่ที่70กิโลนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โยโย่ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผิวหนังเราเนี่ยนะครับผมไม่เหี่ยว นะฮะคือมันแลดูไม่โทรมนะครับมันมีความแบบว่า ตึงกว่าเดิมเอางี้ดีกว่านะครับผมแล้วน้ำหนักที่ลงมาตั้ง19กิโลรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเห็นตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โฮมันเปลี่ยนไปตั้งขนาดนี้เลยเหรอแล้วอย่างที่2เนี่ยนะครับผมการเข้าสังคมเนี่ยมันก็ง่ายง่ายมากๆนะครับแล้วอย่างที่3เนี่ยนะครับผมเสื้อผ้าอะไรพวกนี้คือที่เราอยากใส่แบบชุดนี้ชุดนี้เฮ้ยเราสามารถที่จะใส่ได้ปกติเลยนะครับผมคือแบบมันทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมอาการเหนื่อยอะไรพวกนี้ก็แทบไม่เหนื่อยเลยนะครับทำอะไรก็กระฉับกระเฉงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่แบบว่ายังไงล่ะผมเป็นคนที่แบบชอบง่วงนอนนะจริงๆแล้วมันเหมือนกับสมองไม่สั่งงานนะครับแต่ว่าเมื่อร่างกายเราลดน้ำหนักมาได้ตั้ง19กิโลนะครับเฮ้ยมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่แบบมันคอยกระตุ้นเราตลอดเวลาเลยนะครับผมทำให้สมองเนี่ยนะมันแจ่มใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันรู้สึกว่ามันโล่งตลอดเวลาเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแต่อยากจะบอกว่าการปั่นจักรยานอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมถ้าจะให้ลดน้ำหนัก คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับคือมันเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าการปั่นจักรยานหรือการออกกำลังกายเนี่ย 90% เท่านั้นนะครับเอ๊ย 10% เท่านั้นนะครับแต่ว่าอีก 90% ก็คือการกินนะครับ ถ้าเราควบคุมการกินได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าน้ำหนักคุณลงอย่างแน่นอนนะครับ แล้วลงเร็วด้วยร่างกายไม่โทรมด้วยนะครับผมแต่หลักๆเลยอยากจะบอกนะครับว่างดน้ำตาลนะครับผมกับของทอดของมันนะครับผมกินให้น้อยลงนะครับ รับรองเลยนะครับว่าลงเร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมสวัสดีครับ